สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในตำนานแห่งวงการ SUV ที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานรถที่ถูกขนานนามว่าเป็น ราชาแห่งรถอเนกประสงค์ของโตโยต้าและในปี 2026 นี้มันกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่เรียกได้ว่า ยกระดับทุกมาตรฐานของรถ SUV อย่างแท้จริงนี่คือ All New Toyota Fortuner 2026 รถที่พร้อมจะเขย่าตลาดด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และขุมพลังที่ทั้งแรงและประหยัดกว่าเดิม โฉมใหม่ของ Fortuner ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรจากญี่ปุ่นร่วมกับศูนย์พัฒนาในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Tough Luxury ซึ่งผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราอย่างลงตัว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมเส้นโครเมียมแนวนอนที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Fortuner รุ่นใหม่ไฟหน้า LED Matrix อัจฉริยะที่สามารถปรับลำแสงตามการเลี้ยวของพวงมาลัย พร้อม Daytime Running Light ทรงเรียวยาวรับกับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าทำให้รถดูสปอร์ตและหรูหรากว่าที่เคย กันชนหน้าและซุ้มล้อได้รับการออกแบบให้มีมิติและกล้ามเนื้อที่ชัดเจนขึ้น สื่อถึงพลังและความพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้วช่วยเสริมลุคให้ดูพรีเมียม และยังมีหลังคาทูโทนสีดำที่ตัดกับสีตัวถังได้อย่างลงตัว สำหรับรุ่น GR Sport ยังมาพร้อมสัญลักษณ์ GR และชุดแต่งรอบคันที่เพิ่มความดุดันตามแบบฉบับของ Toyota Gazoo Racing เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้นัปป้าผสมวัสดุ soft touch รอบคันแผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก JBL 9 ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ทุกการเดินทาง มาตรวัดด้านหน้าปรับเป็นแบบ Full Digital ขนาด 12 นิ้วสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์รวมถึงข้อมูลการทำงานของระบบไฮบริดและโหมดการขับขี่ต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงสปอร์ตพร้อม Paddle Shift และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะแถว 2 พับได้แบบ 60 ต่อ 40 และเบาะแถว 3 พับไฟฟ้าได้ราบเรียบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างอิสระ ในด้านเทคโนโลยี Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Connect รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณได้โดยตรง ตรวจสอบตำแหน่งรถการใช้น้ำมันระดับแบตเตอรี่แจ้งเตือนการบำรุงรักษาหรือแม้แต่การสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ที่สามารถควบคุมระบบปรับอากาศเพลง หรือระบบนำทางได้ง่ายๆเพียงพูดว่า สวัสดี Fortuner หัวใจสำคัญของ Fortuner ใหม่คือขุมพลังดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่มาพร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid 48V ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ระบบไฮบริดช่วยเสริมแรงบิดในรอบต้น ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้ทันใจมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและลดมลพิษอย่างเห็นได้ชัด ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic 4WD ที่สามารถปรับโหมดการทำงานอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Eco Sport Power หรือ Multi Terrain เช่นโคลนทรายหิมะและหินก็สามารถขับผ่านได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างใหม่ของ Fortuner 2026 ถูกพัฒนาให้สมดุลยิ่งขึ้นด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของโช้คอัพได้ตามสภาพถนนจริง ระบบเบรกใหญ่ขึ้นทั้งด้านหน้าและหลัง เพื่อรองรับกำลังและน้ำหนักรถที่มากขึ้น การบังคับเลี้ยวด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและเบาในความเร็วต่ำ แต่มั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Fortuner 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ใหม่ล่าสุดครบครันทั้งระบบป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง Lane Tracing Assist ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพเสมือนจริงรอบตัวรถบนจอภาพหลัก ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ LED bar ยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเพิ่มความล้ำสมัยให้กับด้านท้าย ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะเท้า มือจับประตูและกรอบกระจกตกแต่งด้วยโครเมียมพรีเมียม และยังมีroof rail สำหรับติดตั้งกล่องสัมภาระหรืออุปกรณ์เดินทางเพิ่มเติมได้ สำหรับใครที่ชื่นชอบความหรูและความสปอร์ต Fortuner 2026 ยังมีรุ่น GR Sport ที่ตกแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายใน ด้วยเบาะหนังสีดำตัดด้ายแดงพวงมาลัย GR สัญลักษณ์โลโก้ Gazoo Racing รอบคันช่วงล่างจูนพิเศษเพื่อเพิ่มความหนึบและสมรรถนะในการขับขี่ และแน่นอนครับโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง Fortuner 2026 ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 6 ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงกว่าเดิมถึง 15%พร้อมระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำมันในสภาพการจราจรติดขัด ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมและความสะดวกสบายรอบคัน Toyota Fortuner 2026 คือ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องการความหรูและมั่นใจ หรือการเดินทางไกลที่ต้องการพลังและความทนทาน Fortuner พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ราคาคาดการณ์ของ Toyota Fortuner 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.45 ล้านบาทไปจนถึงรุ่น GR Sport ที่อาจแตะถึง 1.95 ล้านบาท โดยแต่ละรุ่นจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่หลากหลาย และนี่คือรถอเนกประสงค์ระดับตำนานที่กลับมาพร้อมความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีนี่แหละครับ All New Toyota Fortuner 2026 The Legend Reinvented Stronger Smarter Superior อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Dynasty เพื่ออัปเดตรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วเจอกันในรีวิวต่อไปครับ สวัสดีครับ